สวัสดีครับ FC ฮานอยไทยรัฐทุกท่านครับ FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียวนะครับ พบกับวันนี้รอบของวันอังคารที่ 19 กรกฎาคม 2565 เนาะ หวยวันอังคารทั้ง 4 นอยทั้ง 4 รอบจะเป็นยังไงนั้นมารอรุ้นไปดูกันครับ ก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทางของวันจันทร์ที่ 18 ใครเฮงใครปังทั้ง 4 นอยและลาวพัฒนาครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับบนมา 656 1 ล่าง 12 ครับ แม่มาเลขพี่น้องสายหามด้วยเนาะ ฮานอยพิเศษครับบนมา 589 ล่าง 80 นะครับ แต่นี่ก็ 8 มาเลย ฮานอยปกติครับบนมา 713 ล่างมา 19 นะครับ ปิดท้ายฮานอย VP ครับบนมา 988 ล่าง 41 บะเจ้าเห็นไหมฮะ 41 13 นะฮะ 19 ตรงๆเลยปกตินะครับให้ 19 ตรงๆเนาะ โอ้โหก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ปังเนาะทั้ง 4 นอย 88 เบิ้ลก็มาชุดนอกตารางนะครับ13 นอกตาราง 80 ตรงๆเนาะ แต่สายรูดสายวิ่งวันนี้ก็พลาดไป 2 รอบนะมา 2 รอบมา 1 รัวๆเนาะอ้าว ยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังเนาะปิดท้าย2 ทุ่มสาวฝักโขงลาวพัฒนา ลาวพัฒนา 5 ตัวมา 6 9 7 5 นะครับ 3 ตัวบนก็มา 975 2 ตัวล่างก็ 69 เนาะ ปังกันไปถึงไหนเนี่ย จับไม่รอดฮะรอบนี้ลาวหลุดไปอ้าวก็ต้องขออภัยเนาะ ตามแต่พอดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ4น้อยสูตรเจาะ 5 6 8 0 1 3 1 9 และ 88 เฮงปังปุริเย่กันไป ห้ามพลาดแนวทางวันอังคารปังปุริเย่แน่นอน มาดูแนวทางของวันอังคารที่ 19 กรกฎาคม 2515 ครับ แนวทางทั้ง 4 น้อยนะครับ รอบไหนจะปังรอบไหนจะ ระเบิดระเบ้อนะครับเบิ้ลจะมาไหม มันจะแกงไหมเบิ้ลช่วงนี้นะครับเอามาลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ให้เด่น 66 นะครับ 66 ให้เมื่อไหร่ให้กลับหัวไปด้วยเนาะ99 44 นะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็เน้นให้ติ๊กให้นะครับต้องขออภัยในความเลอะเทอะของแอดมินด้วยเนาะ นะครับตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นไม่ใช่จะไม่มานะครับมาครับโอกาสมาเท่ากันย้ำเสมอเนาะ เด่นรอบก็วางให้นะครับเด่นรอบก็วางให้ รอบวันจันทร์ที่ผ่านมาเด่นรอบก็มารัวๆนะทั้ง10ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 4 1 1 3 1 9 เนาะแหม ปังปุริเยกันไปเลยทีเดียวเนาะอ้าว ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังในรอบของวันจันทร์นะครับรวมถึง ลาวด้วยเนาะแต่ลาวเราดูวันจันทร์ที่ผ่านมาอ้าวไม่เป็นไรวันพุธแก้ตัวใหม่เอาให้ปังกว่าเดิมเลยเนาะให้3ตรงๆเลยดีกว่า <laughs> นะครับตัวที่ติ๊กให้เน้นให้ชุดกันก็1615นะอ้าว ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรละชอบ1615ก็กันไว้ให้เนาะอ้าว ก็ตามแต่พอดีนะครับหวยมีเข้ามีหลุดเนาะ FC ทุกท่าน ยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทาง ยังไงก็ดูไว้เป็น ชุดสำหรับพิจารณาใช้ในรอบต่างๆใน ของวันที่19นะครับขอให้เฮงให้ปังให้รวยเด้อพี่น้อง FC สุขภาพแข็งแรงเด้อถูกหวยได้เงินทุกรอบทุกวันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ